โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ดาวยิงลิเวอร์พูลเจอดราม่าโดนชาวมุสลิมวิจารณ์ หลังโพสต์รูปครอบครัวกับต้นคริสต์มาสบอกถ้าไม่ลบจะเลิกติดตามเดลีเมลสื่อดังของอังกฤษ เผยคอมเมนต์แฟนบอลชาวมุสลิมบางคนที่พากันวิจารณ์โมฮัมเหม็ด ซาลาห์กองหน้ากึ่งปีกทีมชาติอียิปต์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลในโลกโซเชียล หลังโพสต์ภาพครอบครัวกับต้นคริสต์มาสพร้อมข้อความ Merry Christmas ในอินสตาแกรมและทวิตเตอร์ทั้งนี้ซาลาห์ที่นับถือศาสนาอิสลาม โพสต์ภาพดังกล่าวที่มีเขามากีภรรยา และลูกสาวอีกสองคนอย่างมักกา และคายานสวมชุดในธีมคริสต์มาสคู่กับต้นคริสต์มาสและโดนชาวมุสลิมบางส่วนเข้ามาคอมเมนต์มากมาย เนื่องจากตามธรรมเนียมของศาสนา ชาวมุสลิมจะไม่ฉลองเทศกาลคริสต์มาส นายทำให้ฉันผิดหวังนะเพื่อน ตั้งแต่นี้ไปผมจะเลิกติดตามและบล็อกคุณในทุกแพรจำคำเราไว้เลยฤดูกาลนี้นายจะยิงประตูไม่ได้อีกสำหรับความผิดที่หยามเกียรติศาสดาผู้เป็นที่รักของเรา และชุมชนชาวมุสลิมทั่วโลก ได้โปรดลบโพสต์ของนายเถอะ พวกเราชาวมุสลิมมองคุณเป็นแบบอย่างแต่คุณก็ทำสิ่งนี้ตอบแทนเหรอ อย่างไรก็ตาม ก็มีแฟนบอลเข้ามาปกป้องซาลาห์เช่นกัน เช่น Merry Christmas โมอย่าสนใจคนพวกนั้นเลย หวังว่าคุณและครอบครัวจะมีวันหยุดที่มีความสุขนะ